สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่รายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้าวันนี้วันศุกร์ที่ 3 มิถุนายน 2554 พบกับผมโจจิรัตน์ รินทรวิทูลนะครับประเด็นที่ทางหอการค้าให้ความสนใจให้ความสำคัญแล้วก็รณรงค์กันมาโดยตลอดนั่นก็คือต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะครับซึ่งวันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ทางรายการนะฮะจะได้ร่วมพูดคุยกับคนที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมแล้วก็ที่สำคัญเอาแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ดูซิว่าสามารถใช้เพื่อลดละเลิกไม่ให้มีการดำเนินธุรกิจแบบเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคหรือว่านำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันได้ยังไงบ้างนะครับแต่ว่าก่อนอื่นติดตามข่าวสารที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้กันก่อนครับ มีการสำรวจสถานการณ์การทุจริตในประเทศไทยนะครับเพราะว่าปัจจุบันมีสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นกว่าในอดีตนะครับโดยคุณดุสิต นนทนาครประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยพูดถึงเรื่องนี้บอกว่ามีการจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับผู้ที่มีอำนาจนะครับเพื่อให้ได้งานหรือว่าได้สิทธิประโยชน์มากขึ้นถึง 50% ของมูลค่างานเพิ่มจากช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมาซึ่งเมื่อย้อนกลับไปในอดีตนั้นมีการจ่ายใต้โต๊ะเพียงแค่ 2-3% เท่านั้นนะครับตรงนี้คุณดุสิตใช้คำว่ามันเป็นการปล้นชาติฮะเพราะว่าเงินงบประมาณทุกบาทที่ควรนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศถูกโกงกินจากโครงการขนาดใหญ่หรือเมกะโปรเจกต์และที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือค่านิยมของคนไทยปัจจุบันกลับมองว่าเรื่องของการทุจริตนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดทุจริตแล้วให้มีผลงานไม่เป็นไรอันนี้เป็นสิ่งที่น่าตกใจแล้วก็น่าเป็นห่วงเพราะถ้าหากปล่อยไว้อย่างนี้คุณดุสิตบอกไทยอนาคตคงต้องล่มสลายครับต่อกันด้วยการสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขเงินเฟ้อหรือว่าดัชนีผู้บริโภคนะครับเป็นการสำรวจเรื่องของค่าเช่าที่อยู่อาศัยก่อนหน้านี้มีการสำรวจเฉพาะเรื่องค่าเช่าบ้านเช่าแล้วก็ห้องแถวแต่ว่ามีการปรับรูปแบบใหม่ไปเก็บข้อมูลเรื่องของค่าเช่าที่เกี่ยวข้องกับอพาร์ตเมนต์แล้วก็คอนโดมิเนียมด้วยนะครับปรากฏว่าค่าเช่าห้องพักที่อยู่ในเมืองเมืองท่องเที่ยวแล้วก็จังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆนี่นะครับเฉลี่ยตกต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทส่วนค่าเช่าในตัวเมืองจังหวัดเล็กๆเนี่ยเดือนหนึ่งไม่มากครับประมาณ 800 ถึง 1,000 บาทแต่ว่าทั้งหมดนี้เป็นการเฉลี่ยโดยรวมนะครับเพราะว่าในเมืองใหญ่จริงๆที่มีค่าครองชีพค่อนข้างสูงอย่างในกรุงเทพหรือว่าที่เชียงใหม่หรือว่าที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับเหล่านี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของค่าบริการอะไรต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็เชื่อว่าไอ้ 2-3,000 เนี่ยก็คงหาในเมืองใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้เพียงแต่ว่าทั้งหมดมันเอา 77 จังหวัดมาหารรวมกันมันก็เลยทำให้ตัวเลขค่อนข้างที่จะน้อยลงนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของสำนักดัชนีเศรษฐกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับ การใช้เงินสำหรับค่าเช่าบ้านโดยเฉลี่ยสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 10-15% ของค่าใช้จ่ายโดยรวมซึ่งตรงนี้ถือว่ามีน้ำหนักต่อการ มาคำนวณเรื่องของดัชนีเงินเฟ้อด้วยนะครับแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตประชาชนจะมีโอกาสเช่าตึกสูงพวกคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์แฟลตอะไรต่างๆมากขึ้นส่วนในแนวราบหรือว่าในแนวต่ำอย่างบ้านพักบ้านเช่าเหล่านี้นะครับก็จะมีการเช่าน้อยลงครับ ปิดท้ายเรื่องของพฤติกรรมการใช้บัตรซื้อสินค้านะครับพูดถึงเรื่องของบัตรเดบิตไม่ใช่บัตรเครดิตนะฮะเรื่องนี้เนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติก็พยายามที่จะรณรงค์ให้คนไทยใช้บัตรเดบิตในการซื้อสินค้ากันมากขึ้นถามว่าทุกวันนี้ถือบัตรกันเยอะไหมค่อนข้างเยอะนะครับปัจจุบันนี้มีบัตรเดบิตทั้งสิ้น34ล้านใบโดยประมาณแต่ว่ามีการใช้บัตรไปซื้อสินค้าทำธุรกรรมทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับการซื้อสินค้าเพียงแค่ 30,000 ล้านบาทนะฮะจากทั้งหมด 6 ล้านล้านบาทถ้าเทียบเป็นสัดส่วนก็แค่ประมาณร้อยละ 0.5 เท่านั้นเพราะฉะนั้นทางแบงก์ชาติพยายามที่จะดูอยู่ว่ามันจะเพิ่มแรงจูงใจยังไงหรือว่าลดเงื่อนไขทำให้คนหันมาใช้บัตรเดบิตกันมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจริงๆแล้วทุกวันนี้ระบบก็มีการรองรับค่อนข้างพร้อมนะครับที่ไหนใช้บัตรเครดิตได้ก็น่าจะใช้บัตรเดบิตได้เพียงแต่ว่าความเป็นห่วงของคนไทยหลายๆคนที่ถือบัตรเดบิตแล้วก็ไม่ค่อยอยากใช้หรือบางทีไม่ค่อยอยากจะมีบัตรด้วยซ้ำเนื่องจากว่าถ้าเป็นบัตรเดบิตซื้อสินค้าปุ๊บมันรูดแล้วก็มันหักเงินไปเลยทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการเอาบัตรของเราไปใช้โดยที่ใครก็ไม่รู้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นปัญหาที่คงจะต้องตามแก้กันอีกเพราะว่าบัตรเครดิตอย่างน้อยมันก็ยังสามารถที่จะมีระยะเวลากว่าที่จะมีการตัดเงินผ่านบัตร 45 วันนะครับนี่เป็นความกังวลแต่ว่ายังไงก็ตามดูแล้วเนี่ยถ้าใช้บัตรเดบิตก็น่าจะมีความสะดวกมากกว่าอย่างน้อยไม่ต้องถือเงินสดแล้วก็สามารถที่จะใช้ทำธุรกรรมทุกอย่างทางการเงินเบ็ดเสร็จภายในบัตรใบเดียวนะครับช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาติดตามการพูดคุยคุณทอแสงรัศมีจะพาไปคุยกับ ธุรกิจเล็กๆธุรกิจหนึ่งนะครับซึ่งนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ที่สำคัญบอกว่าเป็นการสร้างความโปร่งใสให้เกิดขึ้นแล้วก็เน้นเรื่องของการไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคด้วยนะครับเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
เพราะทุกเรื่องต้องร่วมคิด เพราะเศรษฐกิจยังก้าวไกล เปิดมุมมองใหม่กับทุกกลไกการขับเคลื่อนการค้าการลงทุนกับรายการ คิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า โดยผู้ดำเนินรายการมืออาชีพที่จะนำคุณผู้ชมก้าวไปสู่มิติใหม่ของเศรษฐกิจไทย ที่พร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงในเวทีโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 21:30 น.ถึง 22 น.สถานีโทรทัศน์ TNN 2 True Vision 08
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะในประเด็นที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ไทยนะคะถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการเติบโตของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะและวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณอัครนันท์อริยศรีพงศ์ค่ะเป็นกรรมการนะคะของสมาคมบริหารทรัพย์สินแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะในช่วงที่ผ่านมาค่ะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการความไม่พอใจเกิดขึ้นระหว่างลูกค้าบ้างบางคนไปซื้อหมู่บ้านจัดสรรใช่ไหมคะแล้วบอกว่าโอ้ยบริหารไม่ดีแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นประเด็นที่มันมีความสำคัญต่อการเติบโตของธุรกิจทางด้านของอสังหาริมทรัพย์ด้วยไหมคะ
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญอันหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการระหว่างเจ้าของโครงการกับผู้ซื้อบ้านในโครงการนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีความไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติ นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับ อันนี้ถ้ามีปัญหาลักษณะนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยก็สามารถจะปรึกษาที่สมาคมได้นะครับ เพราะเรื่องพวกนี้ เป็นเรื่องที่เกิดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จากความเข้าใจของผู้พักอาศัยนะที่ซื้อโครงการความต้องการที่อาจจะมากเกินไปหรือน้อยเกินไปในการร่วมมือหรือการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการหรือเป็นชุมชนขนาด กลางๆนะครับหรือขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ตามเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีเขาเรียกว่า ข้อบังคับของหมู่บ้านจัดสรรนั้นๆแต่ว่าเนื่องจากเป็นกฎหมายใหม่เพิ่งใช้มาได้ไม่นานเนี่ยอาจจะผู้ซื้อหรือเจ้าของโครงการเองอาจจะยังไม่เข้าใจ
ค่ะ
ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับทุกคนมีหน้าที่อะไรนะครับแล้วก็ทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
อันนี้สำคัญในการอยู่รวมกันเป็นโครงการใหญ่ๆนะครับหรือขนาดการเล็กเหมือนกันนะฮะคือเป็นความสำคัญหมดสำหรับคนที่ไม่รู้เลยเนี่ย มันก็จะทำตามอำเภอใจนะครับมันจะวุ่นวายในการจัดการนี้จะทำได้ลำบากมากแต่ในต่างประเทศเนี่ยก็มีกันมานานแล้วของเมืองไทยนี่เพิ่งมีได้สัก2
ค่ะ
ปีนี่เองครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่านอกจากที่ถ้าเกิดว่าผู้บริโภคเข้าใจแล้วก็ทางด้านของคนที่เป็นผู้ประกอบการเข้าใจตรงกันเนี่ยมันก็น่าจะทำให้เหมือนกับเกิดความไว้วางใจกันทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะ
ถูกครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยในด้านของการบริหารจัดการระบบที่บอกว่ามันควรจะต้องมีคนเข้ามาช่วยดูแลหรือว่า
ครับ
สิ่งที่อาจจะคนที่เป็นเจ้าของโครงการต่างๆเนี่ยมักจะขาดแคลนในด้านของความรู้แล้วต้องการคนที่เข้ามาช่วยดูแลนี่มันคืออะไรบ้างอะคะ
ครับในเรื่องของสิ่งที่ขาดกันมากๆก็คือว่า สิทธิและหน้าที่นะครับแล้วก็ส่วนเจ้าของโครงการเองก็คือ ขาดตรงประเด็นสำคัญในว่าเรื่องการบริหารจัดการการเข้าใจผู้ซื้อนะครับหรือว่าเจ้าของบ้านเนี่ยที่ซื้อเข้ามาแล้วเนี่ย คือต่างคนต่างมองคนละด้าน
ค่ะ
นะครับฉะนั้นทางถ้ามีปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย ควรจะหาคนกลางเข้าไปดูแลนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า แก้ไขปัญหานะครับทางสมาคมเนี่ยเป็นสมาคมที่เป็นสมาคมวิชาชีพนะครับ ทางของเราเนี่ยมีการเปิดอบรมผู้จัดการหมู่บ้านผู้จัดการอาคารแล้วก็มีการให้ไลเซนส์ก็คือใบอนุญาตประกอบเขาเรียกว่าประกอบเป็นผู้จัดการนิติบุคคลหมู่บ้านหรือเป็นผู้จัดการอาคารชุดโดยการผ่านการอบรมของสมาคมนะครับสมาคมร่วมกับ
ค่ะ
กระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดินเป็นผู้จัดอบรมแล้วก็มหาลัยธรรมศาสตร์
อืม
นะครับเมื่อผ่านหลักสูตรนี้แล้วเนี่ยก็จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการชุมชน ได้ดียิ่งขึ้นนะครับสมาคมก็จะมีลายเส้นให้ว่า บุคคลนี้ผ่านการอบรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สามารถบริหารจัดการได้รู้ทั้งข้อกฎหมายรู้ทั้งวิธีการนะครับและเรื่องของเอกสารในการบริหารจัดการทางสมาคมเราจะให้นะครับให้ความรู้หลักๆคือให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาพวกนี้ติดต่อทางสมาคมได้เลย
ค่ะ
นะครับสมาคมมีให้พร้อมให้ทุกอย่าง
ค่ะ อืม
นะครับเป็นสมาคมวิชาชีพ ที่ช่วยเหลือสาธารณะนะครับทุกคนสามารถเข้าไป ติดต่อสมาคมได้ถ้าเกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะส่วนใหญ่แล้วค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเช่นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้ยเป็นไม่รู้จะไปติดต่อที่ไหนอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับพื้นที่กลางในการเข้าไปช่วยเหลือ
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้ค่ะกลับมาในด้านของการประกอบธุรกิจบ้างนะคะอย่างที่บอกว่าต้องมี
ครับ
แนวโน้มหรือความต้องการในการเข้ามาดูแลระบบบริหารจัดการต่างๆถ้าแบ่งออกเป็น part เป็นส่วนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นอะไรบ้างอะคะ
ในส่วนของการบริหารจัดการ
การดูแลอาคารหนึ่งเนี่ยค่ะเขาต้องมีการดูแลแบ่งเป็นเรื่องอะไรบ้างอะคะ
อ๋อ ครับหลักๆก็คือว่า ความเป็นอยู่ของ ผู้ที่พักอาศัยในอาคารนะครับรองลงมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับอย่างเช่นระบบดับเพลิงนะครับว่าสามารถใช้ได้ไหมในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาหรือกรณีเกิดเพลิงไหม้นะครับทางหนีไฟนะครับที่เกิดเหตุขึ้นมาจะทราบกันโดยทั่วไปคือว่าจะมีการปิดล็อกกุญแจทางหนีไฟทำให้
ค่ะ ค่ะ
ผู้พักอาศัยเนี่ยไม่สามารถจะออกนอกอาคารได้
อืม
กรณีเกิดเหตุก็จะไปกระจุกอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะเกิดทำให้เกิดเสียชีวิตขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการเอาของที่ไม่จำเป็น ในการใช้งานเนี่ยไปกองไว้ตรงบันไดหนีไฟนะครับไปกองไว้หน้าห้องไอ้พวกสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นอุปสรรค
ค่ะ
ในการหนีไฟนะครับเวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีปัญหาคือหนีไม่ทันแล้วก็เกิดสะดุดหกล้มอะไรประมาณนี้นะครับทำให้เกิด ความรวดเร็วในการหนีเพราะว่าเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาเหนืออาคารเนี่ย ต้องใช้เวลาหนีเนี่ยไม่เกิน5นาทีนะครับถ้าเกิน5 นาทีนี้ก็โอกาสที่จะออกพ้นอาคารเนี่ยก็น้อยลงทุกทีทุกทีนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้เป็นในด้านของความปลอดภัยแล้วอย่างในด้านของการออกแบบอาคารวิศวกรรมต่างๆยิ่งตอนนี้ชอบมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องแผ่นดินไหวอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้มันจะกลายมาเป็นเทรนด์ในการที่เข้าไปดูแลด้วยไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับเราก็จะ ในเรื่องหน้าที่ของการผู้จัดการอาคารเนี่ยก็จะเชิญสมาคมหรือว่า เขาเรียกว่าสมาคมวิศวกรรมนะครับเข้ามาช่วยดูแลในอาคารว่าสิ่งที่ได้ก่อสร้างมาเป็นเวลา5ปี10ปี15ปีเนี่ย
ค่ะ
ยังสามารถจะทนแรงไหวแรงสั่นไหวของ หากเกิดกรณีพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยโครงสร้างอาคารยังรับน้ำหนักได้ไหมนะครับคือทางผู้จัดการอาคารต้องรู้เลยฮะว่าเกิดรอยปริร้าวรอยแยกในอาคารขึ้นมาเนี่ยจะมีผลกับ
ค่ะ
อาคารหรือไม่นะครับจะเกิดก็เรียกว่าอาคารพิบัติหรือไม่ทางนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องดูแลเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดเคสหลักๆใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถจะเชิญผู้ที่มีความชำนาญพิเศษเนี่ยเข้ามาดูแลได้นะครับก็คือต้องมีความรู้เบื้องต้นสามารถจะดูได้เลยเฮ้ยรอยแยกนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่ไหวแล้วนะไม่สามารถจะซ่อมแซมเองได้แล้วต้องเชิญผู้ที่มีความชำนาญพิเศษเป็นวิศวกรนะครับเข้ามาดูแลครับผม
ค่ะ อืมถ้าอย่างนี้แล้วค่ะคนที่กำลังจะมีการก่อสร้างอาคารต่อจากนี้สมมุติว่าจะสร้างอาคารบ้านหรือ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยนะคะขึ้นมาใหม่เนี่ยก็แสดงว่าต้องมีการคำนึงถึงเรื่องนี้เข้าไปเป็นปัจจัยสำคัญด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คุยกันมาถึงตรงนี้นะคะได้รู้จักกันในเบื้องต้นแล้วนะคะเกี่ยวกับระบบการบริหารการดูแลจัดการอาคารต่างๆนะคะทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือเกี่ยวกับการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการด้วยค่ะแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะในด้านของการบริหารจัดการนะคะอาคารด้วยค่ะเมื่อกี้เนี่ยเราคุยไปแล้วในด้านของการรองรับเช่นเรื่องของภัยพิบัติหรือว่าแผ่นดินไหวทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นกระแสแล้วก็คิดว่าน่าจะมีความสำคัญเหมือนกันคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือว่าการประหยัดพลังงานอันนี้มีความสำคัญด้วยไหมคะ
อันนี้เป็น สิ่งหนึ่งที่เราคอมมิตกับลูกค้าไว้เลยนะครับว่าถ้าเราเข้าไปบริหารอาคารแล้วเนี่ย เราก็สามารถจะ เป็นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือว่าการประหยัดค่าใช้จ่ายหรือประหยัดงบประมาณให้ลูกค้า
ค่ะ
อันนี้เราทำก็คือว่า อย่างแรกๆนะครับเราก็คือเข้าไปตรวจสอบ อุปกรณ์ต่างๆในอาคารว่าพร้อมใช้งานหรือไม่นะครับแล้วก็มีสภาพสมบูรณ์ไหมอายุการใช้งานเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับบางทีของที่มันอายุเกินแล้วเนี่ย อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือบำรุงรักษาให้มันดีขึ้นให้ใช้งานได้ประสิทธิภาพสูงสุดครับผมเพราะฉะนั้น เรื่องการประหยัดพลังงานเนี่ยเป็นหัวใจในการบริหารจัดการเลยครับ
ค่ะพอเราพูดถึงเรื่องของการประหยัดพลังงานตอนนี้มีหลายๆโครงการที่เกิดขึ้นด้วยนะคะสิ่งที่อาจจะเข้ามาช่วยด้วยจากภาครัฐนี้มีตัวอย่างโครงการบ้างไหมคะ
อ๋อมีครับอย่าง ล่าสุดนี่คืออาคารแกมมี่นะครับก็กระทรวงพลังงานร่วมกับมูลนิธิเอ็กโกนะครับก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์ ทั้งอาคารเลย นะครับตั้งแต่หลอดไฟยันไปถึงตู้ MDB ระบบ control ไฟในอาคารทั้งหมดนะครับทางกระทรวงพลังงานเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนอุปกรณ์ให้โดยผ่านมูลนิธิเอ็กโกเข้ามา เป็นจัดสรรงบให้เปลี่ยนทั้งหลอดไฟ ทั้งระบบปรับอากาศ
ค่ะ
คือทั้งอาคารเนี่ยเอาอุปกรณ์อันใหม่เข้ามาใส่ นะครับก็สามารถประหยัด เฉพาะหลอดไฟอย่างเดียวเนี่ยสามารถประหยัดไฟฟ้าได้ 40%
อืมนะคะ
นะครับ
ซึ่งการประหยัดพลังงานนี้เนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้มีแต่ข้อดีแต่กับบริษัทเท่านั้นแต่ว่ามันก็เป็นประโยชน์โดยรวมต่อประเทศชาติด้วยใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยพอเราพูดถึงคำว่าประหยัดมันก็จะมีอีกแนวคิดหนึ่งที่เกิดขึ้นมาด้วยกันก็คืออย่างการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารธุรกิจขนาดใหญ่อันนี้เนี่ยในด้านของการบริหารจัดการอาคารต่างๆได้มีการนำแนวคิดนี้มาปรับใช้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ก็เรียกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยการบริหารจัดการอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับก็จะทำ
ค่ะ
น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับว่า จะทำยังไงนะครับให้ เหมาะสมอย่างเช่นคนเนี่ยจะใช้ยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดหรือไม่ก็สิ่งของที่มีอยู่แล้วเนี่ยจะนำมาพัฒนาไงนะครับให้มันมีประโยชน์สูงสุดหรือว่าประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน
ค่ะ
อันนี้นำหลักตัวนี้มาใช้ในการบริหารจัดการ เต็มที่เลยครับไม่ว่าเจ้าของอาคารหรืออาคารสำนักงานหรืออาคารชุดพักอาศัยนะครับ คณะกรรมการหรือ ผู้ควบคุมดูแลอาคารเนี่ยจะให้เรายึดหลักนี้ในการบริหารจัดการเลยครับ
ค่ะและอย่างการที่เราได้มีแนวคิดแบบนี้เข้ามาใช้นะคะมันทำให้โดยส่วนตัวเองหรือว่าโดยประสิทธิภาพประสิทธิผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างอะคะ
มีความเปลี่ยนแปลงในด้านที่ดีมากนะครับทุกๆคนเมื่อ นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เนี่ยทุกคนจะให้ความร่วมมือนะครับร่วมมือร่วมใจในการปฏิบัติอย่างดีดีมากดียิ่งขึ้นกว่าที่เคยทำมานะครับเพราะว่าถือว่าเป็นหลักการที่พระราชทานลงมาทุกคนต้องน้อมนำเอาไปปฏิบัติครับผม
ค่ะพูดถึงนะคะตอนนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเรื่องของการเติบโตของอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นเยอะมากใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นคอนโดมิเนียมต่างๆบ้านจัดสรรต่างๆด้วยค่ะสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาเช่นข้อขัดแย้งอย่างที่เราพูดกันในช่วงต้นรายการก็อาจจะมาจากความที่ว่าคือส่วนหนึ่งอาจจะมีกลุ่มที่เป็นผู้บริหารบอกว่า มุ่งหวังการขายที่อาจจะไปเน้นที่กำไรแต่ว่าไม่ได้มองไปที่คุณภาพจริงๆอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้มันจะสามารถช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยไหมคะ
ครับก็อย่างที่ทราบกันในหลักเศรษฐกิจพอเพียงคือว่าอยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างเพียงพอทุกคนรู้สิทธิรู้หน้าที่ของแต่ละบุคคลนะครับแล้วก็เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันอันนี้สำคัญเลยครับเมื่ออยู่ในชุมชนเดียวกันแล้วเนี่ยมีการเกื้อกูลกันมีการช่วยเหลือกันเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้ชุมชนเนี่ยมีความสุขนะครับทุกคนร่วมมือกันในทางที่ดีช่วยเหลือกัน ในทุกๆเรื่องนะครับ มันทำให้ชุมชนนั้นมีความสุขขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับสามารถจะสัมผัสหรือจับต้องได้เลยครับผม
ค่ะก็อาจจะ มองสะท้อนมาได้จากหลายๆโครงการที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะทีนี้ค่ะกลับมาที่การทำงานของทางสมาคมนะคะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนทางบ้านเองนะคะหรือว่าคนที่ชมรายการผู้ประกอบการต่างๆเขามีเรื่องอยากจะก้าวเข้ามารับคำปรึกษาเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนอย่างไรหรือว่าสามารถที่จะไปติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ใช่ครับ ครับอย่างที่ทราบกันอยู่ในปัจจุบันนี้การจะค้นหาเขาเรียกว่า เว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือเข้าไปที่ Google ที่จะง่ายมากนะครับพิมพ์คำว่าสมาคมบริหารทรัพย์สินแห่งประเทศไทยเนี่ยเข้าไปมันก็จะโชว์ขึ้นมาเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่ติดต่อกรรมการสมาคมที่มีเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ก็จะมีกรรมการ
ค่ะ
นั้นๆคอยให้คำปรึกษาคอยดูแลสำหรับผู้ที่ติดต่อเข้าไปอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้ง่ายมากครับ Google อย่างเดียวครับพิมพ์คำว่าสมาคมบริหารทรัพย์สินแห่งประเทศไทยเข้าไปเนี่ย ก็สามารถจะติดต่อสมาคมได้เลยมันจะลิงก์เข้าไปเองอัตโนมัติอยู่แล้วครับ
ค่ะตอนนี้เรามีสมาชิกที่อยู่ในสมาคมนี้เยอะไหมคะ
อ๋อเยอะครับก็น่าจะเป็นหลักพันนะครับช่วงนี้นะครับเป็นทั้งในรูปของนิติบุคคลและก็บุคคล
อืม
ธรรมดาทั่วๆไป นะครับเพราะเราเป็นสมาคมที่ เขาเรียกว่าให้ความรู้นะครับแล้วก็เผยแพร่ในสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องการบริหารอาคารการบริหารจัดการทรัพย์สินอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้สมาชิกเราค่อนข้างจะเยอะครับผม
ค่ะและอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่าบริษัทที่ก้าวเข้าไปเป็นสมาชิกเนี่ยนะคะแล้วบริษัทเนี้ยไปรับงาน
ครับ
สมมุตินะคะยกตัวอย่างไปรับงานบริหารอาคารที่ไหนถ้าเราเห็นแล้วเนี่ยจะสามารถการันตีถึงคุณภาพด้วยไหมคะ
ด้วยครับก็ถือว่าได้ผ่านการอบรม มาแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการ ทางสมาคมเรามีเขาเรียกว่าก็มีลายเส้นให้มีประกาศให้ว่า
ค่ะ
บุคคลคนนี้ได้รับการอบรมมาแล้วนะครับทั้งเรื่องจรรยาบรรณทั้งเรื่องการบริหารอาคารเนี่ยก็สามารถจะเชื่อถือได้ระดับหนึ่ง
อืม อืม
ว่ามีคุณภาพครับผม
ค่ะและทิ้งท้ายค่ะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอย่างบอกว่าต้องเป็นบริษัทเข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลทั่วไปแล้วก็สนใจอยากจะมีความรู้ในด้านนี้ติดตัวเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะคือเข้ามาอบรมได้ด้วยไหมคะ
ครับ ได้ครับก็จะแบ่งเป็น สองลักษณะที่อบรมแล้วเนี่ยเอาไปประกอบวิชาชีพกับอบรมเพื่อให้ได้ความรู้
ค่ะ อืม
รู้ขั้นตอนในการที่จะอยู่อาศัยรวมกัน
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยครับ
ก็อาจจะได้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะทั้งต่อคนที่เป็นผู้ประกอบการธุรกิจเองแล้วก็รวมไปถึงคนที่เป็นผู้บริโภคและอยากจะเหมือนกับรู้เท่าทันไปด้วย
ครับผมครับผม
ใช่ไหมคะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณอัครนันท์มากนะคะที่ให้เกียรติกับรายการของเราขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจจากทางรายการกันต่อค่ะ
เพราะทุกเรื่องต้องร่วมคิด เพราะเศรษฐกิจยังก้าวไกล เปิดมุมมองใหม่กับทุกกลไกการขับเคลื่อนการค้าการลงทุนกับรายการ คิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า โดยผู้ดำเนินรายการมืออาชีพที่จะนำคุณผู้ชมก้าวไปสู่มิติใหม่ของเศรษฐกิจไทย ที่พร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงในเวทีโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 21:30 น.ถึง 22 น.สถานีโทรทัศน์ TNN 2 True Vision 08
ท่องเที่ยวทั่วไทยวันนี้ไปกันที่จังหวัดสกลนครนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวบ้านในพื้นที่นั่นก็คือพระตำหนักภูพานราชนิเวศนะครับส่วนความสวยงามความน่าสนใจจะเป็นยังไงติดตามได้เลยครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยวันนี้จะพาไปเที่ยวพระตำหนักภูพานราชนิเวศค่ะ พระตำหนักภูพานราชนิเวศตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพานห่างจากตัวเมืองสกลนครประมาณ 13 กิโลเมตรค่ะ ตามทางหลวงหมายเลข 213 สกลนครกาฬสินธุ์สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2518 แบบศิลปะตะวันตก เป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถในคราวที่เสด็จแปรพระราชฐานมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
เปิดคลังปฏิทินหอการค้าวันนี้พากันไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมีกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นค่อนข้างต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้วนะครับนั่นก็คือกิจกรรมภูเก็ตมาราธอนภูเขานานาชาติแน่นอนว่างานนี้ขาวิ่งขาเดินหรือว่าคนที่ชอบคล้ายๆกับไตรกีฬานี้ไปร่วมงานได้นะครับ
เปิดคลังปฏิทินหอการค้าวันนี้มิวเซียมสยามโดยสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติร่วมมือกับสถาบันอาสมศิลป์สร้างนิทรรศการชั่วคราวภายใต้ชื่อโนฮาวชาวนานักค้นคว้าแห่งท้องทุ่ง นิทรรศการนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง 25 กันยายนค่ะ กิจกรรมที่ 2 ค่ะ ชวนกันไปที่งานไม้ดอกไม้ประดับ Bangkok Royal Orchid Paradise ที่กำหนดจัดงานขึ้นในเดือนมิถุนายนของทุกๆปี โดยปีนี้จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้ค่ะปิดท้ายกันที่การแข่งขันภูเก็ตมาราธอนภูเขานานาชาติ Run Paradise ลากูน่าภูเก็ตอินเตอร์เนชั่นแนลมาราธอนกำหนดจัดงานขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ สถานที่คือบริเวณโครงการลากูน่าหาดบางเทาจังหวัดภูเก็ตค่ะ
วันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้ก็คงจะเป็นวันสบายสบายของใครอีกหลายคนเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้เป็นวันหยุดพักผ่อนกันให้เต็มที่นะครับแล้วก็กลับมาติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มวันนี้ผมโจจิรัตน์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ